สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ตีสนมวันนี้มีของเล่นมาใหม่แล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ อันนี้เป็นหน้ากาก TZM นะครับอันนี้ใส่ดูทรงเฉยๆ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูข้างหน้า นี่ ก็จะประมาณนี้อันนี้ขัดสีแล้ว นะครับยังไม่ได้ ทำสีอันนี้ใส่เอาอันนี้มัดรัดไว้ดูทรงเฉยๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ก็ วันนี้นะครับผมโกในมาอีกแล้ว มาซื้ออะไรอะไรเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดู ครับผม นี่นะครับผมได้ข่าวว่าโกในมาแล้วนี่รถจอดอยู่นี่แล้วเอาคนหายไปไหนเนี่ย อยู่ในรถหรือเปล่า เอาไม่มี อยู่ไหนล่ะโกใน โอ้ นี่อยู่นี่
พี่ผมอยู่พี่โอ้ย
โอ้
ผมอุตส่าห์มาเปิดหลังรถเจ้านั่งเล่นถ่ายด้วยเนี่ย
ว้า โอ้ ไหนได้ข่าวว่าไปซื้อยังมานี่
โอ้หลายอย่างครับ มือนี้ เบิดเงินมาจะไปยืมเงินเจ้าครับมือนี้ ยืมได้ปะ
<laughs> ได้
ให้ผมยืมอีกนะ
<laughs>
แต่ขนาดซื้อเครื่องผมซื้อเครื่องต่อเจ้า2,500เจ้าลดให้ผมเหลืออยู่เครื่องละ500นะ
ครับผม
ให้ผมยืมเงินอีกพ่อม
แมน
โอ้เจ้าคือใจดีแท้
<laughs> สุด
นี่ครับผมที่ผมไปซื้อมาก็คือ swing arm ตัวนี้1,500มั้ง นี่ swing arm ยืด2 นิ้ว1,500แขน
อันนี้ของ สวิงอาร์มยังนี่
บูทกลาง swing arm VR ครับ
VR บ่
ครับเป็นของ VR
อ๋อ ปั่น VR
ครับตอนนี้ผมกำลังปั่น VR ตอนนี้ผมเห็นเจ้าขับแล้วผมอยากขับน้ำเจ้านะก็เท่ดีแท้วะแต่ผมจะเฮ็ดเป็นสไตล์
อืม <laughs>
touring
อ๋อ
ผมจะเฮ็ดเป็นสไตล์ touring อันนี้ก็คือ1,500อันนี้1,200
อันนี้ยังนี่
เกียร์โยงครับ
เกียร์โยงอ๋อ
1,200เป็นเท่าไหร่แล้ว2,700
2007
2,700อันนี้300
อันนี้ยังนี่อ๋อบูด
บูทครับบูทโชคครับ300 2,700เป็น3,000
อืม
หมอน้ำ1,500
หม้อน้ำ
1,500เป็น4,500ป้าดผมคือเบิดลายใช่ปะ
อันนี้
น่าจะเป็นโซนเดียวกันของโจมั้ง นะผมมาหาเจ้ารู้ลายก็เลยเป็นบ้าพี่อาร์มเจ้าทำแบบนี้
<laughs>
นี่
เอ๊ สุด
สุด
VR ทรง TZ
แมนครับหม้อน้ำใหญ่เพราะว่ารถแดนทิปมันต้องระบายหม้อน้ำความร้อนได้ดี
แมนแมน
มันต้องใส่อันใหญ่ๆไป อันนี้1,500ก็จะเป็น4,500
4,500
ครับ 4,500ตัวนี้กี่บาทกว่าวะ300บ่
300 350บ่
200ประมาณนั้น4,500บ่ ครับอีก350เป็น4,800
4,800
ครับ 4,850อันนี้250
แต่นี่ยังนี่
ตัวยึด เบรกครับผม
อ๋อยึดดำ
ครับยึดดำครับ
อ๋อครับ
เป็น4,800เป็น5,000 5,100
5,100
ครับอันนี้กี่บาท300บ่
450
450
แมน ผมเคยซื้ออยู่
450โอ้
400 450แหละประมาณนี้แหละ
1,500ปุ่นนะเอ้ย5,500ทั้งเบิด ผมซื้อ
โอ้สุดอีเดียวเนาะ
ตอนนี้รถผมซื้อเครื่องกับเจ้าไปอีก500 เป็นเท่าไหร่
ครับ
เป็น 6,000มือนี่มือเดียวเบิด 6,000
6,000ล่ะ มือเดียว อืม
6,000เดี๋ยวผมก็
อันนี้จากร้านได้ครับนี่
นี่ร้านนี้ครับ
อ๋
AP อะไรเจเดือน
อ PA
PA
อะไรแต่ง
ครับกับเจเดือน
อ๋อร้านเดียวกัน
ครับผมไปติดต่อที่ไหนผมติดต่ออยู่ใน Facebook เนาะอยู่ในกลุ่มเนาะในกลุ่มที่เสร็จ
ครับ
VR
ครับ
ผมไปติดต่อคนนี้ผมบ่รู้ว่าเป็นร้านเดียวกันกับคนนี้
ครับ
กับร้านที่เจ้าไปซื้อ
อืม
ผมก็เลยไปเห็นสติ๊กเกอร์อ๋อ ร้านเดียวกันเหรอครับเจ๊ใช่ร้านเดียวกัน
<laughs>
โอ้ย ดีเวลาที่ผมเลยไปเลยดีนะบ่เขามาหาเจ้าก่อน
อืม
ผมก็เลยไปซื้อมาแล้วเบ็ดเสร็จแล้วตอนนี้มื้อนี้เฉพาะมื้อนี้เบิดไป 6,000ผมซื้อชุดสีมาอีก3,500
ครับ 6,000
6,000เป็น เท่าไหร่ละ3,500เป็น9,500
ครับ
เป็น9,500ปึ๊บ9,500แล้วผมซื้อไอ้อิหยังกันวะ โค้งอีก500เป็นหมื่น
คงมีเหลี่ยมบ่คงมีเหลี่ยมบ่
มีเหลี่ยม
มีเหลี่ยมอืม
เป็น 10,000เอา เป็น 10,000แล้ว
<laughs> เอ่อตั้งงบไว้จักบาท
ตั้งงบไป 40,000ตอนนี้เหลือ30,000แล้วตอนนี้
ตั้งงบไป 40,000 เหลือ30,000
<laughs> โอ้ เบิดไหลเลยปั้นรถแต่ละคันนี่ บางคนก็คิดว่าโอ้ปั้นเบิดหลายถึง10,000 20,000ดอกเนาะบางคนเขาคิดในความคิด
<laughs> ครับ ครับ
ตัวแต่เขาปั้นเองเขาได้เลือกอะไรเอง
แมนต้องลองครับต้องลอง
มันต้องลองมันต้องลองดีกว่าให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับผม
แมน
ลองปั้นดูสักคันครับผมแล้วคุณจะรู้ว่า เบาวิ่งเลยเงินในกระเป๋าคุณ
<laughs>
<laughs> โอ้หมดเยอะจริงๆเอ้ยโช้คหน้าอีกผมซื้อไปอีกโช้คหน้า400
ช่วงหน้ามือสองบ่ครับ
ครับ400แล้วก็แผงคออีก500
อือฮึ
มัน11,000 12,000มาด้วยนะ ตั้งแต่ผมซื้อมาเนี่ย
ครับ
รถขี่ให้ได้เนี่ยเบิดไป11,000 12,000
<laughs>
โแต่ถ้าผมไปซื้อรถที่เดิมๆมาเฮ็ดรถเดิมๆก็เท่าใด11,000 12,000
โอ้ย12,000เจ้าซื้อเจ้าคันที่โพสต์ขายได้แล้ว
ขนาดละผมเสียดายผมบ่น่าซื้อนูโวเลย
<laughs>
แต่ผมมาซื้อนูโวเนี่ยผมไปซื้อคันนั้นเลย
ไอ้ได้ยินข่าวว่านูโวขายแล้วบ่
นูโวกลับไปแล้วครับนี่แหละเอามาปั่นรถคันนี้แหละ
อ๋อ ครับครับเมียด่าบ่ล่ะ
มันท่านได้รู้ว่าปั่นรถคันนี้ <laughs> ตอนนี้
<laughs>
มันรู้ว่าขายนูโวมันเลยโทรมาใส่เงินน่ะสันว่าขายรถได้ว่าสันว่า เอาว่าจาก 4,000 ดูสันว่าโอ้อีกแล้วลอยๆอีกแล้วเงินหักไปอีกแล้ว 4,000 เหลืออยู่ 6,000 บัดนี้
แม่นบ่
ครับ
<chuckles>
ก็เลยมาซื้ออะไรแหละมื้อนี้แหละ
อืมครับ
เกลี้ยงดากเลย บัดนี้ผมก็สิได้มาขออะไรเจ้าแล้วบัดนี้อันใดผมบ่มีบัดนี้ผมบ่มีเงินซื้อเด้
ได้ อันใดเหลือขาดเหลือก็ทักถามเบิ่ง
ผมว่าสิเฮ็ดแบบเจ้าแหละ แต่มันสมัยกับเจ้ามันเท่
<laughs>
เราต้องแหวกแนวหน่อย กล้องเจ้าคือเท่
ฮะ
กล้องเจ้าคือเท่
โกโปร
อันนี้มันแถมมานำเลยบ่ครับเนี่ย
บ่ซื้อต่างหากครับ
แล้วขนาดผมถ่ายคลิปมาเป็นปีแล้วเฮ็ดช่องมาเป็นปีแล้วถ้าได้เคยซื้อ GoPro จักอันอยู่ผม
<laughs> โอ้นี่ เห็นโอ้ยเสืองามเนาะ
โอ้เสื้องามงามงาม
สายชิว
สายชิวบิดปอกถอดหมดไป
อืม ชุดไหมบ่
ครับตัวใหม่ครับ
อืม
อันนี้ผู้ใดสนใจก็ติดต่อไปที่ Facebook ธันวาสินประเสริฐ สามารถติดต่อได้เลยครับผม Facebook ธันวาสินประเสริฐหรือว่าของบอกโอมสายชิวคุยเสียกนะครับผมเสื้อตัวนี้
<laughs>
<laughs> ผมสิเบิดอีก 30,000 เดี๋ยวบัดนี้ เจ้าคิดว่าสิอยู่บ่
3-4 หมื่นนี่แหละอยู่
3-4 หมื่นนี่คือว่าบ่รวมกับชุดนี้เห็นบ่ อีก 3-4 หมื่น
อยู่40,000ได้อยู่
40,000คือว่ารวมกับของแล้ว
รวมหมดอ่ะ ครับ
ผมภาวนาให้มันเป็นจังซั่นล่ะ ผมภาวนาจะให้มันเกินงบ
<laughs> ถ้าปันเองได้อยู่
อ้าวว่าหยังต่อบัดนี้
โอเคแค่นี้แหละ
แค่นี้ดิ
แค่นี้แหละ
<laughs>
<laughs> โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเรานะครับสวัสดีครับผม